ขอกราบครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการใช้หนี้กรรมวันนี้รายการใช้หนี้กรรมมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยพวกเราทั้งสองท่านอาจารย์ปรัชญ์ชำนาญโสภโน
ครับผม
แล้วก็กับผมอาตมาภาพพระปลัดบุญร่วมปุญญมโน จากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอยู่พุทธมณฑล FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ถ้าท่านใดชมบางทีจูนไม่ชัดเดี๋ยวนี้เขามีอันนี้จูนอยู่
มีอะไรจูน
มีตารางจูนถ้าฟังวปชก็วปช FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ในบริเวณปริมณฑลกรุงเทพมหานคร
ครับ
ในซีกฝั่งธนก็ฟังได้ท่านผู้ชมมันมีเรื่องนะอาจารย์ เมื่อสัตว์จะตายไม่มีผู้ป้องกัน
มีเรื่องอะไร
จะทำอย่างไร ไม่ให้เกิด กรรมในการล้างผลาญกันเนี่ย
คือพระเจ้าว่า
ตอนนี้ก็ฆ่ากันหลายที่เลย
คือพระเจ้าตรัสหมายถึงว่า ไม่มีใครหนีความตายได้ แต่ว่าไม่ใช่ไปฆ่ากันตาย
อ๋อ
มันคนละเรื่องเดียวกัน คือหมายความว่าไม่มีใครหนีความแก่ความเจ็บความตายไปได้ ไม่ว่าจะอยู่5 ปี10 ปี100 ปีก็หนีความตายไม่ได้ทุกอย่างเป็นอนิจจัง
อ๋อหนีความตายไม่ได้
ครับ
แล้วมียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆหนีไม่ได้เหรอ
เอานี้ก็ต้านทานไม่ได้แบบพระพุทธเจ้าว่า
อ๋อ
เป็นราชามหากษัตริย์เป็นอมาตย์เป็นเศรษฐีมั่งมีขนาดไหนก็ตายไม่มีใครใหญ่กว่าโลงคนโบราณก็บอกแล้ว
อาจารย์ทฤษฎีคำนี้ที่เขียนมาให้คนได้ตระหนักถึงความดีของตนเองอะไรต่ออะไรเนี่ย
ว่า
ผมถือว่าทฤษฎีหรือหลักการของพุทธองค์เนี่ยไม่มี นักวิชาการนักทฤษฎีไหนหักล้างได้
ก็มันเป็นความจริง
มันเป็นความจริงเนาะธรรมชาติ
เมื่อพูดความจริงความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำแหละไม่ว่าจะผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีความจริงก็ยังเป็นความจริง ที่พระเจ้าตรัสว่าที่พระอาจารย์ว่าไม่มีใครต้านทานความตายได้ แม้แต่พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังปรินิพพาน หลับตาลาโลกไปเช่นกัน
อ๋อ
นี่คือจึงบอกว่าไม่มีใครต้านทานความตายได้หนีไม่ได้ไปไม่พ้นเจอทุกคน ไม่วันนี้ก็วันหน้า ไม่ช้าก็เร็ว หรือว่าผีไม่คาหาไม่เอาเดี๋ยวก็เท่าตาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าได้เบียดเบียนกันพระเจ้าบอกอย่าได้เบียดเบียนกันอย่าได้เกิดมาทุกข์อีกเลย คือคนเราเกิดมาเพียงแค่ดำเนินชีวิตไปวันๆก็ทุกข์แล้วหาใส่ปากอยากใส่ท้องแย่งกันกินแย่งถิ่นกันโยแย่งโคพิศวาสแย่งอำนาจกันใหญ่เป็นโตก็ทุกข์แล้ว อย่าไปเบียดเบียนกันอีกเลย
ตื่นขึ้นมานี่ก็ทุกข์แล้วใช่ไหม
ครับทุกข์ประจำสังขารมันมีอยู่แล้ว ต้องเข้าห้องน้ำห้องสุขา
นี่
ไปขจัดทุกข์
ผมมาสะอึกเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วยังไม่หายเนี่ย
นี่ก็ทุกข์เหมือนกันนะเนี่ย
ทุกข์เหมือนกันนะเพราะว่าเอ๊ะทำไมมันสะอึก มีโยมมาทำบุญกำลังกลืนมาหายท่าไหนไม่รู้
ครับผม
มันอึกเข้าไปแล้ว มันเป็นเลยอาจารย์ผมนึกว่ามันจะไม่เป็น แต่ก็
อ๋อ
ถึงเวลามันหายมันหายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สะอึก
ครับมันเป็นก็เป็นเองไม่ได้เชิญมันมาเป็น
นี่ 1 ปีนะ1 ปีนี้มาสะอึกอีกแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ว่าสะอึกทีไรเนี่ย แม่เศร้าใจทุกทีเพราะบางทีมันนอนไม่หลับอาจารย์มันสะอึกนะ
อ๋อมันเรื่องของสุขภาพธาตุขันธ์
นอนไม่หลับ
ก็ต้องทำใจแล้ว
ครับ
เพราะคนเราเกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บ
ต้องตายเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บ
นี่เริ่มเจ็บแล้วเนี่ย แล้วยังไม่ตายครับ แต่ก็ใกล้แล้วมั้ง
อ๋อ ใกล้ใกล้ใกล้ แต่ว่า
<laughs>
ผมแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยผมมันตายจากความชั่วจ้ะ
โอ้ดีครับนี่ตายจากกิเลสตายจากความโลภความโกรธความหลง
คือทุกวันเนี่ย นั่งฝึกจิตภาวนาแล้วอยู่ที่สถานีวิทยุพุทธมณฑลทางโน้นนะแล้วก็อยู่วัดพญาธรรมเนี่ย วันหนึ่งหนึ่งผมนึกถึงว่าเอ๊ะวันนี้เราได้ทำความดีคุ้มค่า อาหารฉันบิณฑบาตญาติโยมหรือยังอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิ
นึกถึงว่า เออ พอนึกเสร็จแล้ว คลายทีละอย่าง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 
ครับ
มันทำให้ใจสุขถึงกายมันทุกข์จานมันกายนะบางที บอกก็ไม่ใช่กายเราเหมือนกัน
พระเจ้านี่ปลุกเราบอกว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เธอทำอะไรอยู่
เพราะว่าอาศัยเขามาเอง อืม
วันคืนล่วงไปล่วงไปคุณธรรมเธอที่ดียิ่งขึ้นมีหรือยัง
อืม
ปลุกเราให้รีบทำคุณงามความดีเพราะว่าทุกย่างก้าวเข้าสู่ความตาย พระเจ้าเปรียบเหมือนกับโคเข้าสู่ที่ฆ่า
ครับ
ตอนไปแต่ทุกก้าวทุกก้าวแต่ละก้าวมันสู่ความตาย
อื
นะเหมือนกับชิ้นเนื้ออยู่บนกองไฟ
ม อืม
มันย่อมมอดไหม้ไปชีวิตเราสูบเข้าเป่าออกหายใจเข้าหายใจออกมันแก่ไปเรื่อยนะมันตายไปเรื่อย
อ๋อ
มันชิ้นเนื้ออยู่บนกองไฟสุดท้ายมันก็ไหม้
ผมอยากจะมองให้ท่านผู้ชมเนี่ยให้นึกถึงว่าเช่นความไม่ดีคิดไม่ดีอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คิดไม่ดีกับใครก็ตามไม่ต้องเอากลับมาคืนเหมือนที่เขาบอกรีไซเคิลขยะขยะมันขายได้นะ
อ๋อเอามาทำให้มันดี
แต่ ครับทำดีแต่รีไซเคิลความไม่ดีเนี่ยอาจารย์นะ มันยิ่งนึกถึงแล้วมันก็ไม่สบายใจแล้วก็ทุกข์ใจเพราะนั้นญาติโยมท่านผู้ชมทั้งหลาย
ครับผม
อย่าเอาความคิดที่ไม่ดีเป็นโทสะเป็นโมหะเป็น อะไรก็ตามที่มันทำให้เราเนี่ย ไม่ดีไม่สบายใจลองปล่อยคลีนออกไป
ครับผมเคลียร์ดีลิทกระจัดมันออกไป
กำจัดออกไป กำจัดออกไป
บางทีเหมือนเราก็โดนเข็มทิ่มครั้งเดียว แต่ว่าเราไม่ยอมเลิกออกมาทิ่มอีก
อ๋อ
จับมาทิ่มอีกจับมาทิ่มอีกเป็นแผลที่2แผลที่3แผลที่4แผลที่5เหมือนโดนฉีดยาเมื่อวาน
เมื่อวานผม
<laughs> ครับ
ห้าจุดจานเนี่ยคือเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกมากท่านผู้ชมเนื่องจากไม่สบายไปออกรายการที่ WBTV วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เมื่อวานนี่แหละก็เลยไปเดินรถมันติดก็เลยเดินตั้งแต่ไอเขาเรียกว่า
ครับผม
รถไฟลอยฟ้าไอ้ตรงวงเวียนใหญ่
ครับผม
ผมเดินไปนะผมเดินไปผมรู้กี่กิโลนะเดินไปเดิน
เดินไปวงเวียนใหญ่เดินไปวัด
วัดนู่นแหละวัดยานนาวานั่นนะรถมันติดข้างบนนะมันติดไปไม่ได้ต้องลงอ่ะ
อ๋อครับผม พอถึงเวลาแล้ว
ลงก่อนครับลงตรงสถานีรถไฟอ่ะเสร็จแล้วเดินพอเดินไปจากไอ้ตรงถนน ลาดยาไอ้ถนนนั่นน่ะนะ ข้ามไปอีกก็เกือบครึ่งกิโลเลยอาจารย์
ครับผม
ลงเรือพอลงเรือก็เดินเข้าวัดปรากฏ
อ๋อผมเข้าใจนะว่าเดินจากวงเวียนใหญ่ไปถึง
ไม่
นั้นก็ประมาณสัก3
มันอยู่
วันเราจะถึง
อ๋อประมาณ
<laughs>
น่าจะประมาณ2 กิโลกว่า
อันนี้เดินไม่ไกลเดินไปขึ้นรถไปขึ้นเรือ
ประมาณนี้นะ ปรากฏว่า ลงพอออกทีวีสดเสร็จเมื่อวานยามเช้า รายการธรรมะกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะ ปรากฏว่าลงมาโอ้โหมันบวมเลย
ครับผม
ก็เลยไปฉีดยา คือเขาบอกว่ากรดยูริกมันขึ้นเนื่องจากเราไป ทำมันนะ
ครับผม
เดินนะ ปรากฏว่า ฉีดตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นี่ท่านผู้ชมยังมีเหลืออยู่
ฉีด แทงโดนแทงไป
พยาบาลหน้าตาดีแต่มัน
5-6 ครั้ง ฝีมืออาจจะยังไม่ถึง
ฝีมืออ่านไม่ถึงเหมือนจบมาใหม่แกพอบอกโอ้โหโยมเนี่ยอาตมา นี่มันห้ารูแล้วนะโยมนี่ยังเจ็บโยมก็ขวานไอ้เขาเอาไอ้ข้างในขวานหาเลือด
ครับผมเข็มนะแทงแล้วก็
ปรากฏไม่ได้ ครับนั่นคือเข็มที่ห้านะขวานโอ้โยมเจ็บปะเจ็บแกก็ตกแกก็กลัวด้วยเหงื่อออกทำหน้าผากเลยนะ
ครับผม
ในห้องแอร์นะผมก็เย็นนะแต่แกเหงื่อออกเลยนี่แสดงว่า
มือใหม่
นึกถึงว่าสงสัยแกกลัวบาปบ้างอะไรบ้างนะ ประมาณ2 หรือ 3 นาทีหลวงพ่อเสร็จแล้วค่ะคือเจาะเลือดไปก่อนอาจารย์
ครับผมเอาไปตรวจ
นี่คือฝีมือคนอาจารย์ผมก็นึกถึงว่ากรรมของฉันนี่แหละ
<laughs> จึงพูดว่านึกถึงความไม่ดีเนี่ยเหมือนเอาเข็มมาทิ่มแล้วทิ่มอีกเขาด่าครั้งเดียวเจ็บใจแค่ครั้งเดียวก็ทิ้งไป
ใช่
มันแล้วไปแล้ว
กรรม
แต่วันนี้บางคนนึกถึงมันด่าฉันมันด่าฉันอาฆาตเครียดแค้น
แต่เชื่อไหมอาจารย์ เจ็บกายแค่แวบเดียวนะอาจารย์นะ
ครับ
แป๊บเดียวหมดแล้ว
อืม
แต่ถ้าท่านผู้ชมเจ็บใจนี่มันโถเอ้ยอันนี้แหละนาน
อืม เจ็บอะไรไม่เจ็บเจียนตายก็ถูกเหน็บให้เจ็บใจสุนทรภู่ว่า
เพราะนั้นก็ขอให้ กำจัดออกไป นะเจ็บ เพราะนั้นในวันนี้เวลาเสียดายเวลาหมดนะในช่วง ต้นรายการแต่ว่าเรามีท่านอาจารย์พระครูวินัยทรศิรวิทย์คอยอยู่ก็ขอท่านผู้ชมพบกับท่านอาจารย์ พระครูวินัยทรศิรวิทย์ปุญญศรีโกจากเจ้าวาดวัดวังจันน้อยเนาะ
ครับผมลพบุรี
พวกเราไม่ได้เป็นเจ้าวาดเดี๋ยวค่อยมาพบกับรายการ นี้ในช่วงท้ายรายการพบอาจารย์พระครูวินัยทรศิรวิทย์ในช่วงวันเสาร์เย็นๆอย่างนี้หลังจากจบรายการเราก็จะ เคารพธงชาติเอาพบกับอาจารย์พระครูดอกก่อนท่านผู้ชม
กราบคารวะครูบาอาจารย์ ทุกรูปครับแล้วก็ขอเจริญพรท่านศรัทธาสาธุชน กลับมาพบกันอีกคราวหนึ่งในรายการใช้หนี้กรรมด้วยธรรมะ อาตมาภาพพระครูวินัยทรศิรวิทย์ปุญญศรีโครักษาการเจ้าวาดวัดวังจันน้อย อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ก็มีความปิติยินดีที่ได้มาให้ธรรมทาน ได้มาสนทนาธรรมในเรื่องของธรรมะ กับท่านผู้ฟังผู้ชม ก็สามารถรับชมได้ในเวลาประมาณ 17:30 น.ถึง 18 น.โดยประมาณทุกเสาร์และอาทิตย์ วันนี้อาตมาก็ขอ โอกาส สนทนาธรรมต่อเนื่องถึงเรื่องของการไปจาริกแสวงบุญณ 4 ตำบลที่พระองค์ทรงมีพุทธาฎีกากับพระอานนท์ว่า สถานที่ที่อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณี ควรที่จะไป นมัสการ เพื่อเป็นเครื่องตรึกระลึกให้เกิดธรรมสังเวช และนึกถึง พระพุทธองค์ เป็นบุญแก่ตนเอง ก็คือที่สถานที่ประสูติ ตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพาน ซึ่งอยู่ในประเทศเนปาลและอินเดีย ก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ หลายๆวัด หลายๆสำนัก แล้วก็หลายๆกลุ่มคณะบุคคลผู้ใฝ่ในบุญจะเดินทางไปณที่อย่างนี้และนอกเหนือจาก4ที่นี้แล้วเวลา ที่ไปเป็นหมู่คณะบริษัททัวร์หรือบริษัท ทัวร์ธรรมะ หรือธรรมะสัญจรเนี่ย มักจะ พาไปด้วยก็มีอีกหลายที่ วันนี้ก็จะมาอธิบายขยายความ เพื่อให้พวกเราชาวพุทธได้ไปนมัสการ เป็นการสั่งสมบุญเพิ่มให้กับตนเองที่เหล่านี้ก็มี ก็ ส่วนใหญ่เขาก็ไปที่ จุดที่เขาไปก็คือเขาเรียกว่า ต้นโพธิมณฑลหรือว่าต้นที่พระองค์ทรง ตรัสรู้คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็มีพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาซึ่งมีอายุถึง 1,400 ปีโอ้โหยาวนาน ในตำนาน ในหลักฐานบอกว่าพระพุทธรูปเมตตานี้รอดพ้นจากการถูกทำลายของเหล่าพวกมุสลิม ฟังให้ดีนะฮะรอดพ้นจากการถูกทำลายของเหล่ามุสลิม ชื่อว่าพระพุทธเมตตา อยู่ในพระมหาเจดีย์พุทธคยา และก็มีพระแท่นวัชระอาสน์หรือ ที่พระองค์ทรงนั่งตรัสรู้ แล้วก็มีอนิมิตเจดีย์ก็คืออนิมิตเจดีย์แล้วก็รัตนจงกรมเจดีย์รัตนคาระเจดีย์ อัชรปารานิโคตและมุจลินราชายตนะและเสาหินพระอโศก คือหลังจากที่พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ปั๊บเนี่ย พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุขอีก 49 วัน ก็ได้แต่ที่อนิมิตเจดีย์รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนคาระเจดีย์อัชปาราลนิโคต ที่แห่งนี้นี่ก็สมควรที่ชาวพุทธเราจะได้มีโอกาสไป พึงระลึกตามลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา เพื่อที่พวกเราจะได้เกิดธรรมสังเวชและ ได้ย้อนหลับตาทำสมาธิย้อนอดีตหรือย้อน ระลึกชาติกลับไป ถ้ายังระลึกชาติไม่ได้ยังไม่ได้วิชาที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรก็นึกย้อนไปว่า นึกทำตองตามไปว่า พระพุทธองค์หลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์ทรงทำอะไร ก็จะเป็นพุทธานุสติเตือนให้ชาวพุทธเรานึกถึงคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรมและ คุณของพระสงฆ์ที่ช่วยกันรักษาคำสอนมาจนจบปัจจุบันนี้ <coughs> จากนั้นก็ไปที่เขาคิชกูฏ เขาคิชกูฏนี่มีพระคันธธุดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ก็คือเป็นที่ตั้งเจดีย์นั่นแหละ ที่ตั้งกุฏิของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีที่ไปอีกก็คือไปที่บ้านเกิดของพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา บ้านนี้จะมี บ้านเกิดของพระสารีบุตรเรียกบ้านนาลันทา แล้วก็มีพระหลวงพ่อดำอายุ 1,400 ปีก็คือพุทธเมตตานั่นแหละ ซึ่งสร้างในสมัยพระเจ้าเทวาปะละ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากไม่ถูกไฟเผาเมื่อครั้น อิสลามหรือมุสลิมเผาในปีพ.ศ. 1766 เห็นไหม เห็นหรือยังว่ามุสลิมนี่มันเหี้ยมโหดมาก กะขระ ไม่มีเมตตาเผาทำลายชาวพุทธเราในอินเดียจนแทบไม่เหลือ แล้วก็มีวัดเวฬุวันซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในบวรพระพุทธศาสนาชื่อว่าวัดราชคฤห์ใครเป็นผู้สร้าง วัดแห่งแรกในโลกวัดเวฬุวันคือพระเจ้าพิมพิสารทรงสร้างชื่อว่าวัดเวฬุวันณกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสาร สร้างถวายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็ไปชมไปนมัสการพระสถูปของพระสารีบุตร ในมหาวิทยาลัยนาลันทา แล้วก็มีถ้ำที่พระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายได้ทรงบรรลุธรรมหรือ เข้านิพพาน เขาเรียกว่าบรรลุธรรมตรัสรู้เป็น พระอรหันต์บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ คือถ้ำของพระมหาโมคคัลลานะ แล้วก็ถ้ำสุกรคาตาคือถ้ำที่พระสารีบุตรนั่งบรรลุธรรมหลังจากที่นั่งฟังถวายงานพัดแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่พระองค์ทรงเทศสอน หลานของพระสารีบุตร จากนั้นก็มาชมคุกซึ่งเป็นที่คุมขังของพระเจ้าพิมพิสารแม่ตรงนี้ก็น่าสลดใจนะ พระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นพระราชาที่มีศรัทธาเคารพรักพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก แต่ ด้วยความที่รักลูกมาก ก็ยอมยกราชบัลลังก์คือเป็นคนไม่หวงสมบัติน่ะ ไม่หวงทรัพย์สินไม่หวง บัลลังก์ยกบัลลังก์ให้กับลูกชายคือพระเจ้าอาชาติศัตรู แต่เพราะพระอาชาติศัตรูเนี่ยไปคบคนผิดไปคบกับท่านเทวทัต จึงหลงเชื่อคำของพราน ทำให้ พระเจ้า อาชาติศัตรูเนี่ยจับพระพิมเจ้าพิมพิสารซึ่งเสด็จพ่อไปขัง แล้วก็สั่งลงทันทรมาน จน แล้วก็แม้กระทั่งสั่งให้กรีดเท้าเลยนะกรีดเท้าฝ่าเท้าเนี่ยกรีดเป็นร่อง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 เหมือนที่เขากรีด ปลาช่อนนะในตลาดเห็นแล้วหวาดเสียวมาก พอพระเจ้าพิมพิสารท่าน สวรรคต ก็เป็นวันที่พอดีกับที่ลูกชายของพระเจ้าอาชาติศัตรู ประสูติออกมาชื่ออาภัยกุมาร พระเจ้าอาชาติศัตรูก็จึงเกิดความรักในลูกจึงทำให้นึกถึงความรักว่าเสด็จพ่อคงมีต่อเราก็จะไปสั่งบ่อย แต่ว่าไอ้พวกราชวัลลภมหาดเล็กก็ได้มารายงานว่า พระเจ้าพิมพิสารได้ สิ้นชีพไปแล้วจึงกลายเป็นอนันตริยกรรมคือปิตุฆาตคือฆ่าพ่อนี่ นะไป ดูคุกที่พระเจ้าพิมพิสารถูกขัง แล้วก็ไปดูรอยเกวียนโบราณ แล้วก็ถ้ำมหาสมบัติของพระเจ้าพิมพิสารนี่ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับพุทธคยา จากนั้นก็ไปวัดป่ามหาวันที่น่าไปอีกที่หนึ่ง เป็นสถานที่เกิดขึ้นแห่งแรกของภิกษุณีรูปแรกคือพระนางมหาประชาบดีโคตมี ที่อาตมาได้ พูดได้บรรยายมาเป็นสิ่งที่พวกเราน่าจะหาโอกาสไป จาริกไปแสวงบุญ อย่างมาก โอ้โหมีแล้วก็มีที่นี้อีก มีที่มหามายาเทวีวิหาร เป็นอนุสรณ์แห่งการประสูติการ มีซากอิฐโบราณ 2,300 กว่าปีโอ้โห แค่ฟังนี่ก็น่าไปมากแล้ว แล้วก็มี สระโบกกรณี เป็นสถานที่ทรงสนานของพระพุทธมารดาก็คือพระนางสิริมหามายา ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก่อนพุทธศักราช 80 ปี จากนั้นก็ มีที่อีกที่หนึ่งที่ต้องควรไปก็คือ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี มีเสาอโศกซึ่งไปดูซิว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานจริงๆว่า พระเจ้าอโศกมหาราชที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Great King อโศกะ คือเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ของ อินเดีย เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา สร้างเสาอโศกเป็นหลักฐานไว้เลยว่ามีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นจริง ในอินเดีย เป็นรูปสิงห์นี่อย่างนี้นะ น่าไปมาก แล้วก็เสาอโศกนี่แหละ องค์การยูเนสโกนี่แหละ ยกย่องให้เป็นมรดกโลกเลยนะ เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ชมได้ฟังอาตมาในวันนี้ ถ้าหากพอมีกำลังหาโอกาสนะ เก็บเงินเก็บทอง ไปเที่ยวเนปาลไปเที่ยวอินเดียไปกราบสังเวชนียสถาน4แล้วก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ฟังเป็นบุญตาบุญตัว อย่าเพิ่งไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้เลยเก็บเงินไว้ไปเที่ยวนี้ก่อน ต้องไปให้ได้ก่อนหมดลมหายใจ แล้วบุญตรงนี้จะช่วยนำพาญาติโยมเป็นประโยชน์แก่ตัวญาติโยมเอง ท้ายที่สุดของรายการก็ขอ อำนวยอวยพร ญาติโยมที่รับชมรับฟัง รายการใช้หนี้กรรม ให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุขัยยืนยาวไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ให้มีสติปัญญาเฉลียวและฉลาด ในศาสตร์ทั้งปวงทั้งทางโลกและทางธรรม และเมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิปฏิบัติธรรมขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยสะดวกโดยพลันเป็นอัศจรรย์ทุกท่านทุกประการก็ขอเจริญพร
พูดถึงเรื่องนี้เรื่องกรรมมาเมื่อกี้เนี่ยเรื่องกรรม ที่ผมเองเนี่ยอาจารย์ ที่ว่านะ ผมว่ากรรมของผมมันเยอะ ยิงนกตกเบ็ดอะไรพวกนี้แล้วก็
เอาใครก็ทำมันเป็นการประกอบอาชีพ
ไอ้ที่เขาฉีด ที่ฉีดลงไม่เข้านี่ผมนึกถึงแมงปอ
ไปทำอะไรมัน
<laughs> เด็ดไอ้
เด็ดก้นมันเอาหญ้าคาเสียบ
ก้นมันเอายาคาเสียบมันไปช้าๆเราก็โอ้มันก็สนุกภาษาเด็กนี่ยังจำได้นะอาจารย์
สนุกสนาน เล่น เล่นเครื่องบินบังคับ <laughs> สมัย
นี่ก็เป็นเรื่องของ
ครับ
กรรมคงจะเป็นกรรมแล้วก็หลายเรื่องตักตุงตักแตนสมัยก่อนเนาะไปหาตักแตนเอาไอ้ก้านสะเดาเนี่ยไปหาตีตักแตนไอ้ตักแตนหน้าเดือนเมษาไอ้เดือนมิถุนายนนะอาจารย์นะพฤษภา
ครับ ก็เริ่ม มิถุนาญารัฐใหม่ครับ
ครับโอ้ยตักแตนเยอะนี่ได้ยาวๆเลยได้เป็นร้อยๆนี่เอาไป
ครับผม
ดึงก็ เป็นกรรมส่วนหนึ่ง
แล้ววันนี้ เป็นวันครูพระอาจารย์
ครับวัน
16 มกรานี่วันสำคัญของชาติ
อ๋อวันครูเห็นว่าเขา
วันแม่พิมพ์ของชาติ
ครับเห็นว่าวันนี้หวยไม่ออกนะท่านผู้ชม
อ๋อเขาให้เกียรติครูไง
ให้เกียรติครูเลื่อนไปเป็น
ไปออกวันหลัง
วัน
วันต่อไป
หลังวันนี้นะ
ครับผม
ก็ไปออก วันหน้าหรือวันหลังวันหลัง
ไม่รู้ละวันนั้น
ไปออกวันหน้าของวันนี้ไปหน้าอีกนะ วันนี้กลายเป็นวันหลังและเป็นอดีต
ไม่รู้ ถ้านับหนึ่งวันต้นสองมันน่าจะเป็นหลังนะ
ก็ท่านผู้ชมก็ติดตามดูก็แล้วกันใครชอบ อันไหนก็ให้พิจารณาเองนะแต่รายการพวกเราไม่ได้ติดหลงงมงายที่จะไปให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ครับผม
ติดในสิ่งที่ไม่งามคืออบายมุขนะจัด
คือนึกถึงคำว่าครูนะ มีทั้งครูในบ้านครูของลูกก็คือพ่อแม่
ครับ
พระเจ้าบอกว่าพ่อแม่เป็นครูคนแรกครูในโรงเรียนครูของนักเรียนนักศึกษาแล้วครูของโลก พุทธเจ้าเป็นบรมครู
เป็นบรมครูของโลก
ครับผมสอน
มนุษย์เทวดามนุษย์ทั้งหลาย
กับสัทธาเทและมนุษย์สานังเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระเจ้าพูดถึงเรื่องคุณธรรมของคุณครู หนึ่งปิโย เป็นครูต้องน่ารัก
อ๋อเป็นครูต้องน่ารัก
ทำตัวน่ารักครับ
อ๋อทำบึ้งไม่ได้
น่าเข้าใกล้ไปปรึกษาอะไรได้
อ๋อ
อย่าเป็นหน้ายักษ์
ไม่คิดคะแนนต่างหาก
อ๋อ
สมัยนี้ก็บอกว่าใคร ยิ่งครูผู้ชายคนไหนสวยๆยักคะแนน
ครูผู้ชายสวยด้วย
อ้าวครูผู้ชายคนไหนหล่อๆผู้หญิงคนไหนเด็กคนไหนสวยๆยักคะแนนเธอไว้ก่อน
อ๋อ ครับ ครับ
ค่อยมาติวทีหลังนี่เป็นข่าวอยู่เรื่อยอาจารย์นี่เป็นครูแบบนี้ไม่ดีนะอาจารย์
โอ้อันนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่น่ารักอันนี้
ไม่น่ารัก
ครูอัปริยะไม่น่ารัก
ไม่น่ารัก โอ้อปริยะ
ต้องปิยะแปลว่า
ปิยะ
ครูต้องน่ารักครับ
ครูอปริจังไรนะอย่างนั้น
อย่างที่สองครับคุณครูต้องครุแปลว่าน่าเคารพ
ครุครุครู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 พี่เนี่ย
ก็นั่นแหละเป็นผู้หนักแน่นในคุณธรรมในความรู้น่าเคารพยกย่อง
หนักแน่น อ๋อ ยกย่อง
ครับผม
ที่ครูยกความมืดให้มาเป็นความสว่างเปิด
ครับผม
ทำไมเด็กที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวมันมืดบอดในปัญญาก็ยก
ครับประการที่สามภาวะนิโยเป็นคนครูจะต้อง เห็นแล้วน่าเจริญใจน่าเอาอย่าง
ภาวะนิโย ภาวะนิโย
ครับน่าเอาเป็นตัวอย่างน่าเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นไอดอลเป็นตาออนซอน
เอาเป็นตัวอย่าง อะไรเอาไอดอลไอดอลเนี่ยคนก็พูด
เอาไอดอลคือ
เป็นแม่แบบเหรอ
แม่แบบ
เป็นแม่แบบเป็นตัวอย่าง
ภาษาอีสานว่าออนซอนโอ้ยออนซอนอยากเป็นน้ำดีจังสันนะ
อ๋อ อ่อนโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนนะเนาะ
ลูกสาวผู้ใดเป็นตาออนซอนแต่คือเป็นคนกตัญญูแท้อย่างเงี้ยครูจะต้องทำตัวหน้าออนซอน
อ๋อ น่าอ่อนซ่อนน่ารักแบบนั้น
ครับน่าเอาอย่างภาวานิโย
อ๋อภาวะนิโย
ครับประการที่สี่วัจตา
น่า
รู้จักการใช้เหตุผล
นี่เป็นครู
แนะนำให้เข้าใจ
อ๋อ
คือสอนให้ลูกศิษย์เข้าใจง่ายๆทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
ครับ
ทำให้เรื่องไม่อยากทำให้อยากทำอ่ะคุณครูต้องแนะนำอย่างนั้นเด็กไม่อยากท่องทำไงให้เด็กอยากจะท่องหนังสือ
มีสิ่งเร้าใจให้เด็กอยากเรียนรู้
ครับ ครับผมบางทีพ่อแม่ก็เป็นครูได้ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกประพฤติปฏิบัติตาม
อ๋อ
รักษาศีลให้ลูกดูกตัญญูให้ลูกเห็นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกร่มเย็น อยากให้พ่อแม่เป็นตัวอย่างเป็นครูได้เหมือนกันนะนี่
อ๋อนี่เป็นครูได้ครูมีหลายแบบ
ครับผม ครับวัจจขโมรู้จักอดทน
วัดจักขโมเป็นครูต้องอดทนต่อคำเสียดสีถ้อยคำที่ไม่งาม
อดทนต่อถ้อยคำ ครับ ครับ
ใครที่พูดจาไม่ดีครูต้องอดทนคันตีประมั่งตะโปตีติขาเนี่ยเนาะ
ต้องมีความอดทนอดกลั้นอย่างพระพุทธเจ้านี่นางมาคันธิยาจ้างคนมาด่าครับ
อดทน กั้น ดา
ที่โกสัมพีเนี่ยจ้างอโคสพราหมณ์อโคสพราหมณ์นี่เป็นพราหมณ์รับจ้างด่า ทั่วราชอาณาจักรด่าไม่โกรธไม่รับตังราคาเป็นกันเอง ติดป้ายประกาศเลย
อ๋อ
ก็รับจ้างนางมาคันธิยาไปด่าพระเจ้าเจ้าเป็นอูเจ้าเป็นโคเจ้าเป็นลาสิบประการนะเจ้าไม่มีอนาคตเจ้าไม่มีวันหน้านะ
ไม่เหมือนคนไทยอะด่าเฮียด่า ตัวที่ อาจารย์นะผมมีตัวอย่างตอนนี้ที่ตัวอย่างไม่ดีท่านผู้ชมมันมีพระกับโยมคนหนึ่งรับจ้างมาด่าพระมาว่าพระ
ครับ ครับ
เขาจะตั้งสมเด็จพระสังฆราชตัวเองก็นี่เขารับจ้างไปป่วนเมืองเลยเนี่ย
อ๋อ อโคสาพาม
ครับมันมีแล้วในอดีตเมื่อตอนปัจจุบันก็ยังมีโยมมีพระ รูปหนึ่งอะนะแถวอ้อน้อย
แถวนั้นแหละ
แถวอ้อน้อย เขาว่าไป เอาอยู่วัดตอนนี้เขาก็บอกไม่ใช่เป็นเจ้าวาดเป็นลูกวัด
อ๋อเป็นอะไรก็ช่างเถอะนั่นคืออย่ามาปั่นป่วน
จัดการไปแล้วจัดการได้ทีนี้ มันปั่นป่วนเมืองเลยเขาทำตามจารีตประเพณีมี อาวุโสโดยสมณศักดิ์แล้วก็ อาวุโสโดยอายุ
ครับ
แล้วท่านก็ปริญญาธรรม9ประโยคสอนเป็นโอ้ครูบาอาจารย์เยอะแยะเป็นอุปัชฌาย์
บางกลุ่มก็บอกว่าต้องตั้งตามธรรมวินัยผมก็ว่าเอ๊ะสังฆราชในธรรมวินัยไม่มีนะ
ไม่มี
<laughs> มันตามกฎหมายและวัฒนธรรมจารีตประเพณี
เขาก็ทำ ตามจารีตประเพณีและวัฒนธรรมจารีตประเพณีถูกต้องนำเสนอถูกต้องขบวนการเอาละพวกเราทั้งสองเนี่ยเห็นด้วยสาธุเลย
ครับ
เพราะเป็นไปตามขบวนของความยุติธรรมแล้วจะเอาคน ที่ ไม่มีสกุลรุนชาตินะ
อืม
ไม่มีการศึกษาจะมาเป็นผู้นำพวกเราคงไม่หลวงพ่อเนี่ยท่านปริญญาเก้าโยมแล้วก็ท่านก็โอ้สมณศักดิ์สูงสุดแล้ว
ครับอาวุโสก็ 90 กว่าแล้ว
อายุมากด้วยอะไรด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ท่านปฏิบัติหน้าที่ได้ มาเทศมาโปรดญาติโยมนี่พุทธมณฑลนี่ประจำเลยประจำนิมนต์ไม่เคยขัดด้วยหลวงพ่อเนี่ยนี่คือท่านมีเมตตาสูงนะเราอยาก
ครับผม ประจำ ครับ วิสาขะมาคะจะมีเมตตาครับ
จะนำเสนออย่างนี้ถามว่าเอา ท่านเข้าข้างคือเราเนี่ยเข้าข้างธรรมะ เมื่อธรรมะไม่ผิดจารีตประเพณีกฎหมายบ้านเมืองนี่แหละถูก
ครับผม ก็ไม่เป็นไรละอดทนต่อไป
ใช่แต่ถ้าพวกป่วนเมืองจ้างมาป่วนเมืองเหมือนอาจารย์ว่า
ทำดีต่อไป
จ้าง
นางมาคันธิยาเป็นมเหสีจ้างมาด่าพุทธเจ้า
พราหมดา ด่าในที่สุดก็พุทธเจ้าชนะ
คน ที่โกรธอ่ะคืออานนท์
อ๋อ
ไปเถอะหนีพระเจ้ามีแต่คนปากเสียมีแต่คนด่าหนีไปไหนอานนท์ไปกุสินารานี่
โอ้ ไปกุสินาราสบายกว่า
เขาด่ากุสินาราจะไปไหนอ่ะ
ไปราชคฤห์
แล้วด่าราชคฤห์ไปไหนอ่ะ
ไปโกสัมพี
โอ้อย่าไปเลยอานนท์มันไม่จบหรอก
อ๋อไม่ อ๋อแล้ว
เรื่องเกิดที่ไหนให้จบที่นั่นเขาด่าเราไม่เกิน7 วันเขาจะเงียบไปเอง
อ๋อเงียบไปเองหยุดไปเองอ๋อ
ครับ ถ้าเขาด่าวันหลังเขาด่าเมื่อไหร่โยม ท่านอานนท์เอาผ้าจีวรห่อคำด่าไว้ขมวดไว้ด่าครั้งนึงก็ขมวดไว้ด่าครั้งนึงก็ขมวดไว้
<laughs> มันจะได้เลย
ก็ขมวดนี่หมวดจนขมวดไม่ได้จนไม่มีที่จะขมวดอ่ะ
มันมวนไม่ได้ อ๋อขมวดปมเนี่ยนะ
จนกลับมาวัด อานนท์ไหนแก้คำด่าออกมาดูดิมันมีอะไรบ้างเขาด่าอะไรเราบ้าง
อืม อืม อืม
อานนท์ก็มาแก้ว่ามันไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไร
อืม
มันไม่มีอะไร
อืมอืม
มันจะไม่มีอะไรพระเจ้าบอกว่าโอ้มันไม่มีอะไรมันเป็นอากาศธาตุไปอานนท์
อะไร พอเรากำลังบันทึกรายการโยมมีโยมมาหาก็เอาให้ไปคอยอยู่ข้างบนก่อน นะประมาณ3 นาทีเสร็จแล้ว ท่านผู้ชมวันนี้รายการใช้หนี้กรรมเรา ช่วงนี้หมดเวลาท่านผู้ฟังนะหมดเวลาแล้วเราก็ต้องขอนี่เสียดาย ยังไม่จบดีต้องต่อวันพรุ่งนี้นะอาจารย์
ครับ ครับ
เพราะเรื่องนี้มันสำคัญนะเป็นกรรมเท่านั้นเลยกรรมมันมีวจีกรรมใช่ไหมอาจารย์ทุจริตด้วย
วันครู มโนกรรม
วาจาวจีกรรมแล้วก็
กายกรรม
วาจานี่ใจ มีกายกรรม
กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3
กรรมสี่ อันนี้แหละสำคัญท่านผู้ฟังก็เดี๋ยวต้องติดตามใช่ไหมอาจารย์ติดตาม
ครับผม
ในช่วงวัน
ติดตามต่อไป
ติดตามตอนต่อไปก็ขอบคุณท่านอาจารย์พระครูวินัยธรศิรวิทย์ปุญญศรีโกแล้วท่านอาจารย์ชำนาญพระปลัดชำนาญโสภโนองค์นี้นะโยมองค์นี้นี่ปลัดเหมือนกันปลัดรวมปุญญมโน มหาบุญร่วมก็ได้บางคนก็เรียกหลวงตาร่วมจากสถานีวิทยุเนี่ยถ้าท่านผู้ชมฟังถ้าฟังทั้งคืนทั้งวันนะเปิดวิทยุแช่ไว้ FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์วปช แล้วก็ถ้าดูทีวีก็เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกที่ว่าพวกเรามีสถาบัน นิติบุคคลทั้งคู่เลยอาจารย์นิติบุคคลเป็นองค์กรสำคัญมีกฎหมายรับรอง
ครับผม มีกฎหมายรับรองไม่ได้เถื่อน
ก็ฝากญาติโยมไว้นะเอาละวันนี้ขอลาไปก่อนก่อนจะลาก็ อาจารย์มีอะไร
ก็ฝากไว้พ่อครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ลูกหาไม่ว่าใครก็ตามเป็นครูได้ทั้งนั้นเป็นพ่อเป็นแม่ก็เป็นครูได้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
สุดท้าย
ห้ามทำชั่วแนะนำให้ทำดี อันนี้สำคัญเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยก็จะช่วยให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง
เอาละท่านผู้ชมดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวจะดีจะชั่วอยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละสุขทุกข์อยู่ที่ใจทั้งหมดเลยวันนี้พวกเราขอ กราบครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเจ้าประสงค์แล้วก็ขอเจริญพรลาญาติโยมท่านผู้ชมเพียงเท่านี้หลังจากนั้นก็จะได้เคารพธงชาติเป็นคนไทยเคารพธงชาติพร้อมกันขอเจริญพร
เจริญพร